สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายมีสับปะรดสีขนาดเล็กกระทัดรัดค่ะ สวยแปลกตามาปลูกกันค่ะ สับปะรดสีกิเลนเรียกทรัพย์ กิเลนเป็นชื่อภาษาจีน เอาไว้เรียกสัตว์ในเทพนิยาย เชื่อกันว่ากิเลนเนี่ยเป็นสุดยอดเลยนะคะ ของบรรดาสัตว์ทั้งปวง อายุยืนได้ถึง1,000 ปีเลยค่ะ แล้วก็เป็นตัวแทนของความดี ความดีงามนะคะ ความโชคดี แล้วก็ความยั่งยืนด้วยค่ะ สับปะรดสีกิเลนเรียกทรัพย์เนี่ยเป็นทั้งไม้มงคล แล้วก็ไม้ฟอกอากาศ จุดเด่นค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ กระทัดรัดนะคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ คุณยายมี3สีด้วยกันนะคะ ก็มีสีชมพูนะคะ มีสีนี่ค่ะ สีน้ำตาลค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ สีแดงค่ะ สีแดงมี3สีด้วยกันนะคะ นอกจากสวยงามแล้วจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเลี้ยงง่ายค่ะ ทนทานมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่ไม่มีเวลาที่จะดูแล ก็สามารถเลี้ยงน้องได้ค่ะ รดน้ำแค่สัปดาห์ละ1ครั้งก็พอแล้วค่ะ แมลงรบกวนก็แทบจะไม่มีเลยค่ะ ตั้งไว้ในที่มีแสงสว่างนะคะ แต่ไม่ร้อนนะคะ อย่าให้ถูกแดดโดยตรงค่ะ ถ้าแดดร้อนๆเนี่ยก็จะไหม้ได้นะคะ ส่วนวัสดุปลูกค่ะ นี่ค่ะ คุณยายใช้กาบมะพร้าวสับแช่น้ำแล้วนะคะ3ส่วน แล้วก็ดิน1ส่วนค่ะ หรือบางท่านจะใช้เฉพาะกาบมะพร้าวสับอย่างเดียว น้องก็อยู่ได้ค่ะ เรามาเริ่มปลูกกันเลยนะคะ นี่ค่ะคุณใจใช้กระถางอันนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องรองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับละ เพราะว่าวัสดุปลูกของเราส่วนใหญ่เป็นมะพร้าวสับอยู่แล้ว ใส่ได้เลยค่ะ ใส่ลงไปสัก เกือบๆนะคะ เกือบๆเต็มค่ะ แล้วก็บำรุงค่ะ บำรุงด้วยปุ๋ย3เดือนค่ะ อยู่กันไปนานๆเลยค่ะ 3เดือนเลยค่ะ แล้วก็ซาเกิลจีค่ะ กันมดกันแมลงให้น้องด้วย เกลี่ยค่ะ เกลี่ยให้ทั่วๆค่ะ แล้วก็เติมวัสดุปลูกอีกสักหน่อยนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถอดน้องออกจากกระถางเดิมค่ะ วางให้อยู่กึ่งกลาง ประมาณนี้ค่ะ กึ่งกลาง ออกจากกระถางเดิมค่ะ กระถางเดิมนี้น่าจะเป็นขุยนะคะขุยมะพร้าว น่าจะเป็นใช้ขุยมะพร้าวอย่างเดียวเลยนะคะของเก่า อันนี้ก็ใส่ได้เลยค่ะ ทำหลุมค่ะใส่ลงไปกึ่งกลางค่ะ แล้วก็เติมค่ะ เติมวัสดุปลูก ของเก่านี้ก็ใช้ได้นะคะขุยมะพร้าว เสร็จแล้วก็รดน้ำค่ะ เดี๋ยวคุณยายกดริมริมนะคะ ริมกระถางให้แน่น เดี๋ยวรดน้ำแล้วก็จะได้ไม่ยุบนะคะ แล้วก็เติม พอรดน้ำแล้วเราก็วางไว้ที่ร่มลำไรก่อนนะคะ สักสัปดาห์หนึ่งก็พอค่ะ แล้วก็เริ่มนำน้อง ออกแดดลำไรค่ะ น้องชอบแสงสว่างแต่ไม่ชอบร้อนค่ะ ออกแดดทั้งวันไม่เหมาะค่ะ น้องก็จะใบไม่สวยค่ะ เอาแค่มีแสงสว่างค่ะ แดดครึ่งวันเช้าเนี่ยค่ะกำลังดีเลยค่ะ น้องก็จะสวยงามเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวคุณยาย ดัน วัสดุสักนิดนึง ตรงนี้ยังเป็นโพรงๆอยู่ เลี้ยงง่ายค่ะ สวยงามเลี้ยงง่ายฟอกอากาศเป็นไม้นำโชค ครบถ้วนเลยค่ะ คุณประโยชน์ทั้งทางด้านจิตใจนะคะนำโชคนำลาภ แล้วก็คุณประโยชน์กับร่างกายก็คือฟอกอากาศ แล้วก็สวยงามชื่นตาชื่นใจอีกด้วยอ๋อวัสดุปลูกคุณยายเตรียมไว้พอดีเลยค่ะ พอดีเลย แล้วเราก็รดน้ำค่ะ เวลารดน้ำถ้าเป็นไปได้ก็พยายามอย่าให้ถูกต้นนะคะ เดี๋ยวน้ำจะค้างแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการเน่าได้ เราก็รดริมๆค่ะรดริมๆรอบๆค่ะรดรอบๆนะคะ น้องไม่ได้ต้องการน้ำเยอะนะคะสัปดาห์หนึ่ง ก็รด1ครั้งค่ะท่านผู้ชมที่ไม่มีเวลาว่างก็เลี้ยงน้องได้อย่างที่คุณยายบอกค่ะ น้องไม่ต้องอาศัยการดูแลเลยค่ะ แมลงก็ไม่รบกวนนะคะแต่ที่คุณยายเลี้ยงมาโอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามมากเลยนะคะสำหรับกิเลนเรียกทรัพย์ค่ะ ลองหามาปลูกกันดูนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ ไม่ยุ่งยากสวยงามแล้วก็พาโชคลาภมาด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ